อาจารย์โกโจ ตัวละครที่ใครหลายๆคนนั้นต่างชื่นชอบ และยกให้เป็นตัวละครอันดับหนึ่งในใจจากเรื่องมหาเวทผนึกมารด้วยนิสัยที่ตลกเฮฮาบวกติงตองเล็กๆ และหน้าตาสุดหล่อเท่ของเขา แต่จะเป็นยังไง เมื่ออาจารย์โกโจที่เรารู้จักนั้นเสียสติ และทำการไล่ฆ่านักคุณไสยอย่างไร้ความปราณี
注目の魔術。
เฮ้ยโห
Attention, this is an emergency transmission.
ตกใจ
All individuals inside Tokyo Jujutsu High are to seek immediate exit.
ว่า
A special grade anomaly has breached the area.
อยากจะบอกว่าฟังไม่ออก
Please evacuate immediately.
พูดว่าอะไรวะ
The anomaly exhibits characteristics similar to those.
อ่ะฮะมีคนโย่สวัสดีนักคุณไสยคุณได้รับเลือกการเข้าร่วมการแข่งขันชิวสึที่โตเกียว
เป็นไงเอยอาจารย์
คุณจะผ่านการแข่งขันนี้ได้หลังจากผ่านทั้ง3คืน เมื่อถึงตอนกลางคืน ป่านี้ก็เต็มไปด้วยพลังงานคำสาปซึ่งเชื้อเชิญวิญญาณคำสาปต่างๆมากมาย เป้าหมายที่คุณต้องทำนั้นคือการรวบรวมก้อนคำสาปเพื่อขับไล่วิญญาณคำสาปแต่จงระวังวิญญาณคำสาปไว้ด้วยล่ะ และอย่าให้มันหยุดคุณได้ คืนนี้ในป่าจะมีวิญญาณคำสาปเงาอยู่ เพราะฉะนั้นคุณควรอยู่ในแสงไฟดีกว่า ไม่เช่นนั้นคุณจะโดนมัน เอาล่ะ มาเริ่มคืนที่1กันเถอะ
โอเค โอ้
ขอให้โชคดีล่ะทุกคน
อาจารย์โกเก เป็นไงบ้างครับอาจารย์ สบายดีหรือเปล่า เป็นไงบ้างช่วงนี้ สุกุนะตายแล้วนะ อุ๊ย spoil วะ ช่างมาแล้วกัน เอาละเอาละ เราต้องระวังเจ้าเงามืดๆนะ หลีกเลี่ยงความมืด ต้องเก็บลูกแก้ว แล้วเอามาไว้ที่แท่นนี้ใช่ไหม อาจารย์มาช่วยผมหน่อยได้ไหม เมื่อกี้ใน cutscene ผมเหมือนเห็นลูกหนึ่งหน้า ว้าว เดี๋ยวก่อนนะ sound ประกอบนี่มันแม่งไอ้ The Color ป่ะวะ จากสไปเดอร์แมนของไมค์อะ โอ้ what the fuck โหแล้ว stamina เราลดโคตรโหลดโคตรไว นี่ไงสีเขียว เอาละ วิ่ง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  โอ้ยหมดแล้วปึ๊บ เฮ้ย เสียงอะไร โอเคไม่มีอะไร อ่ะเราได้สีเขียวมาแล้ว คือเราต้องอยู่ในวงของไฟไว้ นะ มันจะช่วยปกป้องเรา ทำไมเราต้องกลัวด้วย เราเป็นตั้งอิตาโรริยูจิแล้วนะเว้ย คือขนาดซูกุนะกูยังต่อยตายมาแล้วอะแค่วิญญาณคำสาปความมืด ทำไมกูต้องกลัวมึงนะ แต่กูก็โคคุเซน ว้าวโคคุเซน เสียงอะไรอะ <laughs> อย่าเฮ้ยไปโม้กับมันโกรธแล้วมั้งเนี่ยเราวิ่งไม่ได้ โอเค อาจารย์โกเก เอาสีเขียวมาให้ โอเค เรามี3ชีวิตฮะ แม่งยากตรงที่มี3ชีวิตนี่แหละ อย่าตาย โอ้ ผมเห็นละ อยู่ตรงนู้น ไกลพอตัว ผมยังไม่เห็นเลยนะ ไอ้เงาสีดำเนี่ย ได้ยินแต่เสียง ว้าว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 เฮ้ยผมได้ยินเสียงเดินจริงๆนะเนี่ย มันคอกแคกคอกแคกอะหรือเสียงเดินเราเองวะ แต่ตอนผมเดินเนี่ยมันก็ไม่ได้เสียงแบบคึกคักคึกคักอย่างนั้นเจ้าแมวสีดำแกอยู่ตรงไหน แกอยู่ที่ใดอยู่แถวนี้หรือเปล่า กูมองรอบทิศแล้วเนี่ยไม่เห็นมีเลย เดี๋ยวเราเอาลูกบอลไปไว้กันดีฟ้า เอาละอาจารย์โกโจ ผมได้ลูกบอลสีชมพูมาแล้ว ยัดเข้าไปช้าจังโอเคเหลืออีก3ลูก รอแป๊บนึงนะอาจารย์ ไม่นานเกินรอหรอกเดี๋ยวผมไปหาให้ อาจารย์แข็งแกร่งอย่างนี้ทำไมอาจารย์ไม่มาทำเองวะ อ๋อเออลืมไปมันทดสอบรู้อยู่นี่หว่า อย่าไปกลัวตาโดริเรียกซูกุนะออกมานะ ซูกุนะอยู่ในร่างมึงหรือเปล่าเนี่ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวซูกุนะมาแม่งอันตรายเดี๋ยวจะแบบโว้ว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 ไม่เลยเอ้ย อุตส่าห์ร้องเพลงแล้วความกลัวยี่นี่มาอีกอะ คึกคักคึกคักมาอีกอะโอ้ โอ้นู่นโอเคผมเห็นดวงวิญญาณอีกอันนึงละโอ้ยไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเคเหลืออีก2อัน แล้วกูต้องวิ่งกลับ ตับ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 ปับปับปะรับปับปาว้าว she was the fucking shit แฮ่ๆกูอยู่ในดวงไฟเว้ยกูไม่กลัวหรอก เหี้ย ดวงโหยงเลยกูแม่งอยู่ๆสปอนอัดหน้าเอ้ยสีส้ม ว้าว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 ใจเย็นพี่ชายเอ้า คือมึงสปอนอัดหน้ากูงั้นนะแล้ว stamina กูหมดอย่างไวเลยจาน ช่วยผมหน่อยเหี้ยกูไม่โคตรอ่อนแอเลย stamina การวิ่งดิ เอ้ยโยยุจิมึงวิ่งไวไม่เหรอวะ โหแล้วดวงไฟหายไปเลย โอ้โหต้องไปเอาใหม่ งั้นขอเวลาสักครู่
Nice.
เฮ้ยได้มาทั้ง2ดวงแล้วเหลือดวงสุดท้าย จำได้มี3ขากลับนี่เป็นประเด็น คือเราต้องเลี้ยง stamina ไว้อะ มึง spawn อัดหลังกูอย่างงี้ เหี้ยชนกูเลยไหมล่ะเมื่อกี้นี้ ปะขามเชี่ยมัน spawn ตรงหน้า มึงเชื่อ spawn อยู่ข้างหลังกูสิไม่ใช่ spawn อัดหน้ากู โอ้โถเอ้ยเอ้ยนู่นไงโอเคมีตัวอะไรไหมนะ ไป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  ย่า เอาเราได้มาครบ3อันแล้วที่เหลือก็แค่เอาไปมอบให้อาจารย์โกโจ และให้อาจารย์แม่งไปทำพิธีกรรมอะไรของเขาเรื่องเขาเอาละต้องกลับไปที่ ห้องตรงโน้นเรียกว่าอะไรช่างเถอะศาลาการประเรียนไม่ช่างแม่งมันเอาละอาจารย์โกโจ ผมได้มาแล้ว สีเหลือง ยัดเข้านี่เลย เนี่ยอาจารย์เก่งป่ะ โถ มารอบเดียวคือได้มาหมดเลย3สี แล้วกันนะโอเค ยัดเข้าไป
ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ผ่านคืนที่1ด้วยนะเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับคืนที่2ด้วยล่ะ
เย้ เสร็จสิ้น โอ้โหเริ่มคืน2ยังไวเอาล่ะผมพร้อมแล้วอาจารย์ อ้าว
เฮ้ย ตอนนี้ก็ถึงคืนที่2แล้วนะ มีใครเห็นอาจารย์โกโจบ้างไหม
อาจารย์โกโจไปไหนแล้วเกิดอะไรขึ้น
Attention, this is an emergency transmission.
เอาก็มีวิดีโอแปลกๆมาเยอะ
All individuals inside Tokyo Jujutsu High are to seek immediate exit. A special grade anomaly has breached the area. Please evacuate immediately. The anomaly exhibits characteristics similar to those of the strongest sorcerer alive, with white hair and blue eyes.
อะไรวะ เฮ้ย อาจารย์โกโจ
His abilities are limitless, much like Gojo himself.
โอ้ what the fuck เฮียอะไร
If you encounter him, run immediately and seek the nearest curtain barrier.
น่ะอาจารย์ แม่งหน้า โคตรหลอนเลยอะ What the fuck โอ้ประตูทางออกฉุกเฉินอ้าวไปไม่ได้ เอ๊ะ คงจะเป็นนี่เลยนะปฏิสัมพันธ์กับประตู What the fuck อาจารย์เป็นอะไร เอาวิ่งวิ่งโอ้โห อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ โอ้โหวิ่งละโอ้เย่ทำไมอยู่หน้าจอเป็นอย่างนั้น เปิดประตู โอ้อาจารย์ อาจารย์ทำไมผมอยู่วิ่งช้าลง เกิดอะไรขึ้นกับกู อาจารย์แม่งต้องใช้อาคมแม่งล้างกูไว้แน่ อาจารย์อย่านะ อย่านะอาจารย์ทำไมอยู่อาจารย์เป็นงั้น ผมทำอะไรผิดหรือเปล่า โอ้โหวิ่งหลบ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  วิ่งหลบโอ้โยโยโอ้ยเดี๋ยวสีแดงนี่มัน โอ้อาจารย์กูเล่นแรงเว้ยอาจารย์50 ครั้งโอ้โหเดี๋ยวโห เร็ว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 เลยเร็ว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 เฮ้ยอุไตเมะ
เฮ้ยนะคุณใส ตอนนี้คุณปลอดภัยแล้ว แต่แค่ชั่วคราวแล้วนะ เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับอาจารย์โกโจ เรามีโอกาสที่จะหยุดความบ้าคลั่งนี้ได้ ก่อนอื่นคุณต้องชาร์จยันทั้งหมด 3 อันให้เกิน 80% ของพลังงานทั้งหมด โดยใช้พลังงานคำสาปของคุณ ให้เสร็จก่อน 6 โมงเช้า คุณสามารถฟื้นฟูพลังงานคำสาปนี้ได้โดยการดูดซับมันจากบ่อพลังงานคำสาป แต่จงระวังว่าอาจารย์โกโจอาจปรากฏตัวขึ้นได้ทุกเมื่อ จงซ่อนตัวในบาเรียนี้เพื่อความปลอดภัยจากอาจารย์โกโจ แต่คุณอย่าอยู่ในนี้นานเกินไปล่ะ ไม่งั้นมันจะทำให้คุณเสียสติได้ มันจะทำให้คุณบ้าคลั่งได้เลยล่ะ ขอให้โชคดีล่ะนะคุณใส
โอ้ฟื้นฟูพลังคำสาปในบ่อคำสาปมีตาสุคุนะด้วย อ่าฮะ แล้วก็เอาไปเติมในยัน อ่าฮะ เหมือนเราสามารถหลบจากอาจารย์โกโจได้นะในวงที่อุไตเมะวางไว้ โอเคมันมีแค่นี้แหละแต่เหมือนจะอยู่มากไม่ได้เพราะถ้าอยู่ค่าสติเราจะลดจริงไหมจริงด้วย โอ้ยเชิญอาจารย์โกโจจำสแกร์ทั้งหมด โอ้ย โอ้นี่มันบ่อวิญญาณคำสาป สามารถชาร์จได้ เย็ดเค คือยังไงวะถ้าสมมติเราทำเสร็จแล้วเราจะสามารถเรียกซูคุนะออกมาได้อะแบบ มีไม่กี่คนที่สามารถจัดการอาจารย์โกโจได้ นอกจากโทจิที่เล่นทีเผลอก็น่าจะเป็นซูคุนะนี่แหละสวัสดีครับ แล้วทำไมค่าพลังงานกูหมดไวจัง โอ้ นี่คงสิเป็นยัน โอ้โหกด E รัวๆกัน พอแล้ววิญญาณคำสาปเราก็จะลดโอ้พลังงานคำสาปเรา นี่กูต้อง มาสัก5 ครั้งมั้งเนี่ยเหี้ยถึงจะ เอามาได้หมดน่ะอาจารย์โกโจ อยู่ไหน เอาเราเติมทีละที่เลยแล้วกัน ปึ๊บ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 เอาอีกอันนึงอ่ะ มันต้องได้ทั้ง40ดิ เอาใหม่วะแล้วมาอยู่กูเดินช้าลง วิ่งวิ่งโอ้วิ่งโคตรโอ้ เดี๋ยวคืออะไร โย่ อะไรวะว้าวอาจารย์มึงสปอนอัดหน้ามาอย่างนี้ใครจะรอดแล้วยังไงต่อ โอ้ยฟื้น <laughs> อยู่ฟื้น ไอ้เหี้ยอยู่อาจารย์มึงสปอนอัดหน้าอย่างนี้ใครจะรอดวะ โอ้ยตกใจเลยเดี๋ยวเมื่อกี้นี้หายยังอาจารย์หายยัง คืออยู่ข้างในนานๆก็ไม่ได้ค่าสติหาย โอ้โอเค โอเค เชี่ยเอ้ยอาจารย์โกโจมันสปอนอัดหน้าเลย บ้าหรือเปล่าอาจารย์ สปอนอัดหน้าอย่างนี้ใครจะหนีทันครับ ผมรู้นะว่าอาจารย์เป็นนักคุณไสยที่เก่งที่สุดเลยแต่มึงก็เก่งเกินนะแต่เอาละแสดงว่าตอนนี้ผมเหลือแค่ชีวิตเดียวเลยนะ เพราะผมเสียไปแล้ว2เสียกับไอ้เงาไป1เสียให้กับอาจารย์โกโจอีก1เหลือแค่1โอเช่ไม่ชอบอะไรอย่างนี้เติมให้ไวโอ้ มึงช่วยเติมแบบให้มันแบบเยอะกว่านี้ได้ไหมอาจารย์โกโจครับอาจารย์อยู่ไหน อยู่ตรงนี้หรือเปล่าครับติดลิขสิทธิ์ปะวะคงไม่ติดแล้วมั้งเนี่ย อ๋อลืมไปมันต้องชาร์จ ไอ้กูก็เพลินกับไอ้เงาเอ้ยไม่ใช่เงาไอ้ยันนั่นไป ไป ไป4 ที ยอด1 2 3 4โอ้โหอาจารย์โกเกอาจารย์โกเกเกิดไหนวะ โอ้โอ้โอ้ อาจารย์ มึงเกิดมาตรงนั้นให้พ่อมึงเล่นเถอะอาจารย์มันเกิดตรงโอ้โหแล้ว โอ้โห อาจารย์โกโจ มึงทำให้กูดูแย่ โอเคเลยเต็มแล้วแล้วไงต่อครับพี่น้อง หรือว่ากูต้องกดเปิดใช้ป่ะวะ ชาร์จเต็มแล้ว กลับไปหาไตเมะกลับไปหาไตเมะดีฟ้า ไตเมะผมชาร์จจนเต็มแล้ว แล้วไงต่อ ฮัลโหลแล้วไงต่ออ่ะผมชาร์จเต็ม3 อันแล้วนะหรือว่าที่เหลือก็แค่รอ ถึง6 โมงชาร์จเครื่องรางทั้งหมดก่อนถึง6 โมงเนี่ยเต็มแล้ว หรือตรงนี้มียันให้ชาร์จดีวะ ก็ไม่มีโอเค จานมาละ รอจานรอจานรอจาน ครั้งนี้แหละ รอจานวิ่งมา จานมายัง จานโกโจเร็ว จาอยู่ไหนวะ มาแล้ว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  นี่ตรงนี้จะจุดโจ๊กชั้นเด พูดตรงว่ายากมากผมเล่นมาอันนี้รอบที่3แล้วกว่าจะผ่าน โอ้ย เอา ชาร์จเต็มแล้วเราไม่ต้องห่วงแล้วละ เอาละเอาละอาจารย์ มายัง อาจารย์มายัง เฮ้ยจารย์วิ่งจารย์วิ่ง โอเค คุณมีจุดจบที่ดีแล้ว แค่นี้นะ คุณได้ปิดผนึกโกโจสำเร็จแต่เขาหลุดออกมาจากแมวน้ำอย่างน้อยคุณก็สามารถหลบหนีจากจูสึไฮได้ What the fuck ยังคงดำเนินการต่อ ฮะ โอ้ย อาจารย์อะไรของมึงเนี่ยอันนี้คือจบแล้วเหรอชิบูย่ายังคงดำเนินต่อ What the fuck คืออะไร ก็คือภาคต่อไปไปที่ชิบูย่าก็คือนี่คือจบแค่นี้แล้ว แล้วหันมุมกล้องมาไหนไม่ได้เลย มันโหลดอะไรหรือเปล่าวะ โอเคผมนะนี่ก็คงจะเป็นทั้งหมดของแบบนี้แล้วนะก็คือผมรอมาสักพักนึงแล้วมันก็ไม่มีอะไรสักทีก็คือบทต่อไปก็คงน่าจะต้องเป็นชิบูย่าผมนะที่เราจะต้องเจอกับอาจารย์โกโจแต่ซึ่งตอนนี้มันยังมาไม่ถึงนะซึ่งถือว่าเนื้อเรื่องก็มีความน่าสนใจอยู่นะอาจารย์โกโจอยู่ๆก็บ้าคลั่งแล้วก็ไล่ฆ่าพวกนักเรียนก็คือไล่ฆ่าเราเนี่ยแหละก็มาดูกันครับผมนะว่าซีซั่นต่อไป chapter ต่อไปนั้นเขาก็จะ เขียนเนื้อเรื่องให้มันเป็นยังไงแต่ผมขอให้แบบอิตาโดริยูจิมึงแบบวิ่งได้ไวกว่านี้ได้ไหมหรือแบบ stamina มึงช่วยลดให้มันช้านี้ได้ไหมเพราะแม่งยากเหลือเกินยิ่งเฉพาะอันสุดท้ายที่ต้องเติมยันเนี่ยคือแบบโอ้โห โคตรนานเล่นจนท้อเลยนะแต่ก็จบกันมาได้ก็ถือว่าโอเคเลยครับผมนะงั้นคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วผมนะงั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็สามารถคอมเมนต์แสดงความเห็นได้นะผมนะงั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ อย่าลืมสวดมนต์กันนะทุกคนเดี๋ยวอาจารย์โกโจมาหาในห้องนะ